ไม่รู้จะบอกเขาอย่างไร ให้เขาเข้าใจถึงเหตุผล ก็รู้เธอไม่รัก
มันนั่งรถต้นหรือไหม
หนักแฮงเนาะ
อะไรอ่ะ ฮะอยากจะหมด เยอะ
สวัสดีครับผม Eeed บูธครับ
ครับผมอูดเบสครับ
ครับผมมื้อนี้ก็ บรรยากาศเช้าๆอยู่ทุ่งนาครับ
วันนี้ยังไม่มาเสนอวันนี้
วันนี้ก็สิมีช่วงนี้ก็ใกล้ปีใหม่นะครับ แต่บ่รู้ว่าคลิปนี้สิได้ลงก่อนปีใหม่บ่ครับ
จะลงก่อนเยอะ
นั่นแหละครับ มื้อนี้ก็สายปาร์ตี้ครับสายปาร์ตี้ jbl partybox ครับตัวนี้เป็นรุ่น หยัง partybox 310 ครับตัวนี้ partybox ครับ310ครับตัวนี้ เดี๋ยวต่อไปเราก็ มาเบิ่งสเปคครับสเปคตามคู่มือเพิ่นเนาะ สำหรับรุ่นนี้ก็ เป็นจั่งใดแหน่รุ่นนี้
ดอกจังนิ้วนี่ตัวนี้
ครับตัวนี้ก็จะเป็นดอก 6.5 นิ้วครับ2ดอก เห็นไหม
แม่น
จุด5นิ้วแล้วก็มี ทวิต2ดอกเนาะ
ทวิตตี้นะ
ทวิตเตอร์
อ๋อทวิตตี้ ตัวนี้ครับทวิตตี้ทวิตเตอร์
65 มิลครับ65มิลนี่เท่าไหร่นะ6เส้นเหรอ
2 นิ้ว 2 นิ้วครึ่ง
2 นิ้วครึ่งอะเนาะครับ ตัวนี้ก็เป็นเหมาะกับสายปาร์ตี้ครับเดี๋ยวมาเบิ่ง ข้างหลังก่อนเนาะเบิ่งข้างหลังก่อนก็ได้ตัวนี้ก็สิเป็นแบบ สำหรับตัวนี้ก็กำลังขับก็จะอยู่ที่240 RMS ว่าซั่น RMS เพิ่นน่าสิ240นี่เพิ่นน่าสิรวมเสียง เบสเนาะเสียงซับ เบสกับเสียง แหลมจังซี่รวมในกันทั้งหมด
เป็นผู้เล่น
แต่บ่แยกมาให้ว่าตัวใดเป็นเท่าใดครับความถี่ก็45ถึง 20K ครับ45 Hz คือหยังวะตอนรับความถี่45ถึง20ครับ 20K เขาเขียนว่าลบ6 dB นี่ก็คือว่ามันบวกลบได้บ่ แบตเตอรี่นี่ใช้ได้18ชั่วโมงครับแต่คิดว่าคันอัดเต็มที่นะสิบ่ถึงดอกมั้ง18น่าสิมีเพิ่นทดสอบมาใน รูปแบบของเพิ่นนะครับ ตัวนี้ก็สิแบตใหญ่ครับแบต72แอมป์ มีหยังอีกบ่มีหยังเนาะ ครับสำหรับ control ด้านบนก็สิมีหยังแหน่ครับ มีหยังแหน่
คันที่มี
Power นี่เปิดเลยติ เสียงคือกันบ่ครับบ่บอก
power
Power อ้าว มีไฟครับมีไฟ ไฟขึ้นมาแล้วครับเปิด โอ้เล่นไฟแล้วครับเล่นไฟคนชอบเล่นไฟครับเปลี่ยนนะ
ตัวนี้ก็ ตัวนี้ปุ่มเปิดเนาะ
ครับเป็นระดับแบต
ตัวนี้โต้ สัญญาณบลูทูธป่ะ
เป็นระดับแบตครับ อันนี้เชื่อมต่อสัญญาณบลูทูธ
แล้วตัวนี้ก็ปุ่มปรับไฟ
คนสำหรับคนชอบเล่นไฟจังซี่นะ
ครับ
คนชอบเล่นไฟ
ตัวนี้ก็จะปุ่ม ตอนลองคาราโอเกะนะ
นี่ๆอันนี้ครับ
ปุ่มเปลี่ยนโหมดครับ เป็นโหมดบลูทูธ USB UX
ออกครับออก
ครับออกกันได้ครับ
ครับ
เชื่อมมันมา
อันนี้เลยอีหยังนี่3อัน
ลองฟัง
คือหัวลองฟังเหมือนหัวปุ่มหยังเลย เฮ้ย เป็นดีเจเหรอ สำหรับสายปาร์ตี้โดยเฉพาะเลยนะ
พระเจ้าจอร์จนายยอดมาก
อันนี้คือเสียงหยังเขาเรียกว่าเสียงหยังนี่
ฮิปฮอป
อ๋อฮิปฮอป ครับ เอามึง ตัวเทิงนี่มีหยัง
ตัวนี้สำหรับร้องเพลงนะ
เวลาเสียบไมค์ก็สิสามารถปรับได้อะนะ
โอเค แม่นตัวนี้สำหรับปั๊มไมค์อันวะคาราโอเกะเขาเขียนไว้อยู่
แม่นครับ แม่นครับ
ก็จะมี
เอฟเฟกต์
เอฟเฟกต์เสียงเบส
เสียงเบส เสียงแหลม
แหลม Echo ตัวนี้ก็ปุ่มเร่งเสียงนะ
บูทเบสครับบูทเบส
นี่มีบูทเบส
บูทเบสครับ
ฟังเสียงเลยนะ
ครับ มีส่ำนี้ครับเล่น บวกลบบ่มีหยังหลายอย่าให้ห่างเอาขึ้นเทิงโต๊ะคือเก่าติ
ต้องปิดก่อนครับจะเอาขึ้นได้
ใครๆก็ถามถึงเหตุผล ที่ฉันทน ฉันทำเพื่ออะไร ก็รู้เธอไม่รัก ไม่เคยมีใจ แต่ทำไม ฉันจึงยอมทน ไม่รู้จะบอกเขาอย่างไร ให้เขาเข้าใจถึงเหตุผล ก็รู้เธอไม่รัก ไม่เคยจะสนแต่มีเหตุผลหนึ่ง ที่ไม่มีใคร เข้าใจ หลายคนบอกกับฉัน ให้ลองเปิดหัวใจ ผู้หญิงไม่ได้มีเพียงแค่หนึ่งคน ไม่มาเป็นฉันก็ไม่มีวันจะได้รู้ ว่าที่เป็นอยู่มันทรมาน แค่ไหน ไม่เจอกับตัวคงไม่มีวันจะเข้าใจ คนมันรักให้ตายยังไงมันก็รัก ไม่มาเป็นฉันก็ไม่มีวันจะได้เห็น บาดแผลที่เป็นมันไม่มีทางจะหาย ต่อให้วันเวลาจะผ่านไปนาน สักเท่าไร คนมันรักให้ตายยังไงมันก็รักไม่มีใคร เข้าใจ